สวัสดีครับ พบกับผมในรายการต้าเกมเมอร์นะครับ สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ขอต้อนรับสู่เกม มายคราฟ นะครับ เราจะมาสอนสร้างบ้านนะครับ สวยๆ พร้อมกับตกแต่งหน้าบ้านของคุณครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคนะครับ เริ่มแรกให้ ต้องมีบล็อกไม้โอ๊กแปรรูปนะครับ บล็อกที่สองที่ต้องมีครับก็คือไม้โอ๊กธรรมดา แล้วอันดับแรกที่ต้องทำก็คือขุดไปแปดช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เมื่อขุดครบแปดช่องแล้วครับ แล้วก็ขุดอีกครับ นี่ เราจะขุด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 ไปอีกครับ แล้วก็กะระยะไว้สักสิบช่องนะครับ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค พอได้สิบช่องแล้วก็ขุดทำการขุด ขุดจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ นี่ครับ นี่ ขุดออกให้หมดเลยครับ พอขุดออกให้หมดปุ๊บ คุณก็ พอคุณขุดออกหมดปุ๊บ คุณก็วางบล็อกเข้าไปครับ วางบล็อกไปให้เต็มเลยนะครับ นี่มันจะออกมาได้ลักษณะอย่างนี้ แล้วคุณก็วางบล็อกให้เต็มในนี้ครับ โอเค นี่ครับ พอคุณวางเสร็จปุ๊บ ให้กะระยะไว้นะครับ กะระยะไว้ทำช่องประตูนะครับ ช่องประตูด้านหน้านะครับ นี่ กะไว้ทำช่องประตูด้านหน้าด้วยครับ บางทีพื้นที่ประตูคุณอาจจะเบี้ยวครับ เพราะว่าไม่ได้กะไว้ ก่อนสร้างบ้านทุกรอบต้องกะพื้นที่ไว้ก่อนครับ โอเค เมื่อคุณได้หน้าตาออกมาอย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ จะวางบล็อกไม้โอ๊กข้างๆอย่างนี้ครับ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ แค่นี้ครับ นี่ครับ วางห้าบล็อกอย่างนี้ครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ได้ห้าบล็อกปุ๊บ แล้วก็วางอีกนะครับ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ พอได้ปุ๊บ แล้วก็วางไปอีกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอได้อย่างนี้แล้วครับ ก็วางอีกให้เป็นสี่มุมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าอีกครับ อันนี้ก็ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค พอเราได้ปุ๊บ แล้วก็วางบล็อกนี้ให้ทั่วกันเลยครับ นี่ นี่ครับ โอเค พอได้ประมาณนี้ พอคุณได้ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่ คุณก็วางไปเรื่อยๆนะครับ วาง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 เลยครับ นี่ครับ แล้วก็เว้นช่องประตูไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ นี่ครับ มันก็จะเท่ากันอย่างนี้ และคุณก็เอาประตูมาใส่นะครับ นี่ครับ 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 มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วคุณก็เอาบล็อกกระจกหรือแผ่นกระจกก็ได้ครับ มาใส่นี่ ก่อนที่จะใส่นะครับ ต้องวางบล็อกอันนี้ไว้ทุกมุมนะครับ นี่ครับ อย่างนี้ นี่ครับ ไม่วางก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ผมขอขออนุญาตวางครับ นี่ครับ นี่ครับ วางเสร็จ มันก็จะออกมาดีนะ ถ้าวางออกมาถูกนะครับ ถ้าคุณวางถูกนะ มันก็จะออกมาดีครับ โอเคนี่ นี่ครับ วางวางวางให้หมดเลยครับ วาง มันใกล้จะเสร็จแล้ว พอได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับ โอเค พอได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว เราก็ เอานี้ปิด นี่ อย่างนี้ อย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ปิดอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ปิดให้แนบเนียนนะครับ ปิดให้หมดเลยครับ นี่ นี่ครับ ปิดให้หมด อย่างนี้เลยครับ พอมันหมดแล้ว มันได้ อย่างนี้แล้ว เราก็เติม เติมเสริมด้านบนได้ เนี่ยก็ ใส่ธรรมดาธรรมดาไป นี่ ก็จะออกมาอย่างนี้ นี่ นี่ครับ โอเค ด้านหน้าไม่ต้องทำอะไรครับ แต่ด้านข้างบ้านกับทางด้านหลังบ้านต้องทำ นี่ นี่ครับ วางไปอีกครับ นี่ เหมือนเดิมกับตอนเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นด้านล่าง นี่ โอเค เมื่อมันกำลังจะออกมาเสร็จนะครับ นี่ พอมันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ วางแผ่นกระจกเหมือนเดิมนะครับ นี่ วางแผ่นกระจกป๊อกๆเลย นี่ โอเคครับ พอเสร็จแล้ว ได้อย่างนี้แล้วครับ คุณก็เอาบล็อกนี้ปิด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  แล้วทำหลังคานะครับ นี่ ปิดปิดอย่างนี้ครับ โอเค ปิดอย่างนี้ ปิดปิดปิดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ มา นี่ครับ โอเคครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ มาทำหลังคาบนบ้านกันเลยครับ โอเค เราใช้บนไดนะครับ บนไดไม้ โอ๊ตนะครับ นี่ ก็มาวางวางเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ วางวางมาเรื่อยๆเลย โอเค วางวางวางมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ พอทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้เสร็จแล้วปั๊บ คุณก็ต้องไปทำอีกหนึ่งชั้นนะครับ ด้านบนนี้นะครับ โอเค คุณก็ต้องทำด้านบน ตรงนี้ให้เสร็จครับ โอเคครับ พอได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว ก็ทำไปอีกหนึ่งชั้นครับ นี่ครับ ทำเข้าไปอีกหนึ่งชั้นมันก็จะเป็นหลังคาให้คุณแล้วนะครับ โอเค เมื่อสองอันนี้ มาบรรจบกัน ก็เริ่มไปตกแต่งของกันเลยครับ นี่ พอเสร็จได้บ้านหลังนี้แล้ว คุณก็ไป เอาโคมไฟ ติดในบ้าน ติดตรงมุมไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ ติดไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอเค วางแป้น วางแป้นนะครับ แป้นอะไรก็ได้ครับ นี่เป็น เป็นเหยียบ ตัวอัตโนมัติ โอเค พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ หาอะไรก็ได้มาตกแต่งสิ่งของ นี่ ผมก็จะเอาไอ้นี่นะครับ กับ พรมสีแดง เงิน แล้วก็ เอา โซฟาหรือทำเป็นเก้าอี้ก็ได้ผม ทำเป็นโซฟาดีกว่าเนาะ นี่ แล้วก็ มีป้าย นี่ครับ ป้ายนี่ครับ พอทำอย่างนี้ปุ๊บ นี่ ผมก็วางอันนี้เข้าไป นี่ครับ นี่ครับ ได้อย่างนี้ปุ๊บ ก็วางตรงนี้ อย่างนี้ครับ คุณก็ กดชิปนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่ง โอเคครับ นี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ วางอย่างนี้ มันก็จะออกมาหน้าตาดีอย่างนี้เลยครับ ก็จะเป็นโซฟาเลยครับ โอเคครับ มันก็จะเป็นโซฟาอย่างนี้เลยครับ นี่ โอเคครับ มันออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อยากทำเติมเพิ่มเสริม หรือเอาดอกไม้มาประดับบ้านก็ได้นะครับ อย่างนี้ครับ ดูนะครับ นี่ครับ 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 โอเคครับ ทำให้จนทั่วรอบบ้านเลยครับ นี่ครับ โอเค นี่ครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามและคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ที่มาชมคลิปผมครับ ขอบคุณครับ